สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุโซนครับผม กลับมาพอกันอีกแล้วครับผม กับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อาจจะมีเขามีหลุดเนี่ยเป็นธรรมดานะครับ ครับผมมาเริ่มในแนวทางแรกเลยครับผมสำหรับ งวดวันที่1กันยา2563นะครับ แนวทางอาจารย์ท่านแรกนะครับผม ไปที่ อาจารย์พีระนะครับ อาจารย์พีระนะครับ เป็นสูตรหวยทำมือนะครับ แนวทางเป็น ล่างอย่างเดียวนะครับผม สำหรับงวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้า88นะครับ วันนี้เพิ่นให้47กับ48ครับผม สำหรับอาจารย์พีระนะครับ ที่47กับ48นะครับผม อาจารย์ต่อไปครับ ผู้ใดที่ติดตามนะครับก็ มารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น หวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผม3ตัวโตดนะครับผม สำหรับงวดนี้ประกาศให้ที่001ครับ101 201 301 401 501 601 701 801 901นะครับ แล้วก็มี007นะครับ107 207 307 407 507 607 707 807 907นะครับผม สำหรับ หวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ ชุด3ตัวโต๊ดนะครับผมของหวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ สำหรับงวดก่อนเนี่ยครับมันก็ให้เขาโต๊ด181นะครับสำหรับหวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผม อาจารย์ท่านต่อไปครับผม เป็น พิกัดบน หมื่นล้านนะครับผม สำหรับวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นมาที่4กับ5นะครับผม เน้นๆนะครับ4 5แล้วก็14ครับผมสำหรับพิกัดบนหมื่นล้านนะครับผม ผู้ใดที่รออยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นหวยทำมือครับผม หวยทำมือนะครับ ของอาจารย์ชัยพรนะครับผม สำหรับวันนี้เพิ่นก็ให้ที่4หางนะครับให้มา4หางนะครับมี66 67 86 87นะครับ สำหรับอาจารย์ชัยพรนะครับผม ผู้ใดที่ติดตามหรือว่ารออยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เจ้าหนึ่งครับผม เป็นหวย @มุกนะครับเป็นของ @มุกนะครับ สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาที่431ครับผม435 439 061 065 069นะครับส่วน2ตัวเพิ่นก็ให้มาที่31 32 35 39นะครับ61 62 65 69นะครับ ผู้ใดที่ติดตาม @มุกอยู่กับมารับไปได้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วก็เข้า88นะครับ วงกลมไว้นะครับผมสำหรับแม่ทำเนียนนะครับ ว่าเป็นแม่จำเนียนนะครับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับผม มี2อันครับอันหนึ่งจะเป็นแม่ทำเนียน แม่จำเนียนครับตัวหนึ่งครับขออภัยครับผม ครับสำหรับงวดก่อนใครเขา88นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้10เลขอันดับขายดีนะครับ ก็มี28นะครับ89 12 26 13 68 59 69 25แล้วก็65นะครับผม แล้วก็มีเลขมงคลต่างๆนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับ ผู้ใดที่ติดตามแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ก็ มารับไปได้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นของอาจารย์ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะครับ สำหรับงวดนี้ครับเพิ่นให้มาที่53ครับ54 57 58 63 64 67 68นะครับผู้ใดที่ติดตามอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลก็ มารับไปได้เลยนะครับสำหรับอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์นกตาทิพย์นะครับ สำหรับวันนี้เพิ่นให้มาที่เด่น3นะครับ เด่น3ครับ มี33ครับผม36 38 30นะครับ สำหรับอาจารย์นกตาทิพย์นะครับผม ต่อไปเป็น @บ่าวไทญ้อนะครับผม เพิ่นให้มาที่12หางครับผม12หางแต่ บนล่างนะครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าไปล่างบ่อยนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขา88นะครับ นี่ครับ88นะครับ สำหรับงวดนี้ครับ งวดนี้เพิ่นให้ที่72ครับผม74 76 78 92 94 96 98 12 14 16 18นะครับ สำหรับชุดตัดนะครับผมเพิ่นก็มี72ครับผม74 76 78นะครับ สำหรับ บ่าวไทญ้อครับผมแอดไทญ้อครับผม แอดบ่าวไทญ้อนะครับผู้ใดที่ติดตามอยู่หรือ ว่ารออยู่กับมารับไปได้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นน้องเลคุงนะครับผม วันที่แล้วเพิ่นก็ให้เขา88นะครับผม เลคุงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพิ่นก็ให้มาที่ ฟัน8กับ0นะครับผม สำหรับน้องลีคุงนะครับ ก็มี808ครับผม308 189ครับผม08 89 59นะครับ น้องนีคุงนะครับผม ผู้ใดที่ติดตามอยู่ หรือมารออยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับผม จากท่านต่อไปครับผม เป็นหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับผม เพิ่น ให้ดินมาที่5กับ2นะครับสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะครับผม ยังบ่ให้ชุดเต็มมานะครับผมให้ตัวเด่นมาก่อนนะครับผม มี5กับ2นะครับสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะครับวันนี้ ผู้ใดที่รออยู่กะ มารับไปได้เลยนะครับผมสำหรับสายวิ่งนะครับผม ต่อไปเป็นหวย ลุงหวังครับผมเลขเจาะใจลุงหวังครับผม สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้ดินมาที่3กับ7นะครับ และมี32 34 35 39นะครับผม72 73 74 79นะครับ ชุดคุ้มทรัพย์เพิ่นก็มี739นะครับผมสำหรับ เลขเจาะใจลุงหวังนะครับผมผู้ใดที่ติดตามอยู่หรือว่ารออยู่ก็ มารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นของ อาจารย์เสรีครับแอดเสรีบางฉลมนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วผมก็ให้ เขาที่88กับ11นะครับผม สำหรับแอดเสรีบางฉลมนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับเพิ่นให้ ชุดเน้นมาที่631ครับผม แล้วก็ชุดรอง311ครับผม แล้วก็601ครับผมชุดนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ603ครับผมแล้วก็121นะครับ ชุดล่างบนนะครับเพิ่นก็มาที่63 01 61 21 76 75นะครับ ชุดเบิ้ลก็มี11 77แล้วก็76นะครับผม เบิ้ลชุดรองเพิ่นว่าครับผม เพื่อที่ติดตามอยู่กับ มารับไปได้เลยนะครับสำหรับ อาจารย์เสรีบางฉลมครับผม ต่อไปเป็นสูตรหวยทำมือครับผมของ Apple นะครับ สูตรล่างครับผมสำหรับงวดก่อนขายเขาที่88นะครับ สำหรับวันนี้ก็มี52 54 56 62 64 66นะครับสำหรับ Apple นะครับ ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับ อีกชุดหนึ่งครับผมก็เป็นชุดหวยทำมือคือกันครับผม อันนี้เป็นให้ ชุดเดียววัดใจบนนะครับผม อุปกรณ์มากาย11นะครับชุดนี้เป็นให้มาที่63นะครับ เด่นที่6กับ3นะครับก็มี03 06 63 64นะครับเด่นสุดคือ63นะครับ สำหรับสุดหวยทำมืออีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ผมกับเพิ่งไปเจอมากขึ้นกันครับผม ท่านต่อไปครับ สำหรับแอดใบหอมนะครับผมแอดใบหอม สำหรับวันนี้เพิ่นก็ให้มาที่145 745แล้วก็45แล้วก็ ชุด2ตัวล่างนะครับผมไปมาที่62ครับผมสำหรับแอดใบหอมนะครับผู้ใดที่ติดตามอยู่ หรือว่ารออยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์สมบูรณ์ พวงเกตนะครับผม เพิ่นก็สรุปชุด3ตัวตรงมานะครับผม3ตัวตรงก็มี431ครับผม434 435 461 464 465 531 534 535 561 564 565นะครับแล้วก็631 634 635 661ครับ664 665นะครับผม ชุด2ตัวบนมันขายมาที่31 34 35 61 64 65นะครับ สำหรับอาจารย์สมบูรณ์พวงเกียรตินะครับผมผู้ใดที่ติดตามหรือว่ารออยู่กับ มารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นของแอดใบเฟิร์นนะครับใบเฟิร์นครับแอดใบเฟิร์นครับ สำหรับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าที่88นะครับ2ตัวล่างนะครับผมของแอดใบเฟิร์นนะครับ สำหรับงวดนี้ เพิ่นให้มาที่เด่นมาที่28 86 57นะครับเน้นที่28นะครับสำหรับแอดใบเฟิร์นนะครับผม ผู้ใดที่ติดตามหรือว่ารออยู่มารับไปได้เลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ แต่ละอาจารย์แต่ละแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ